ส้มซ่ามาลูกส้มซ่ามาลาพวกหนู หอมส้มซ่ากันนะลูกหอมส้มซ่าเป็นครั้งสุดท้ายนะลูกนะ ขวัญใจอย่าขึ้นพี่ส้มซ่าลูกเดี๋ยวพี่ส้มซ่าเจ็บลูก หอมส้มซ่าเป็นครั้งสุดท้ายนะลูก ส้มซ่ามาลาพวกหนู ส้มซ่า รุมล้อมกันใหญ่เลยลูก หอมส้มซ่ามาลาพี่ๆน้องๆในบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำพิธี ฝังส้มซ่านะคะ น้องๆมารุมล้อมกันใหญ่เลย ยกเว้นแตงกวาแตงกวายังไม่เห็นนะคะยังไม่มาแตงกวาเอ้ยแตงกวา แตงกวามาลาส้มซ่าลูกมาหาส้มซ่าเร็ว ไม่เอาไม่ทำกันลูกไม่ทำกัน ส้มซ่าลูก ส้มซ่ามาลาพวกหนู ส้มซ่าต้องไปเป็นเทวดาแล้วนะลูกนะ หอมหอมลูกหอมหอมส้มซ่า อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบอย่าเหยียบส้มซ่าลูกอย่าเหยียบส้มซ่านะลูกขวัญใจอย่าเหยียบส้มซ่านะคะ ส้มซ่าต้องไปเป็นเทวดาแล้วนะลูก ส้มซ่าต้องจากพวกหนูไปนิรันดรเลยนะลูกนะ จนชั่วนิรันดร์เลยนะลูก ต้องจากพวกหนูไปแล้ว ได้มีเสียงแว้นแว้นแว้นแล้วนะไม่มีเสียง คอยเป็นกรรมการแล้วนะลูก เวลาใครทะเลาะกันไม่ได้เป็นเสียงกรรมการแล้วนะ ส้มซ่าต้องไปแล้วนะลูก อย่าทะเลาะกันลูกรักกันรักกันนะลูกพลอย ถูกต้อง แตงกวา แตงกวาบอกลาส้มซ่าลูก หอมส้มซ่าก่อนเร็วๆหอมส้มซ่าก่อนนะลูกนะแตงกวาหอมส้มซ่า หอมส้มซ่าก่อนนะลูก หอมส้มซ่าก่อนเร็ว เร็วหอมหอมลูกหอมมือก็ได้ลูก หอมส้มซ่านะหอมหอมหอมเก่งมากเก่งมากลูก หอมส้มซ่า ส้มซ่าเขาต้องเดินทางไกลแล้วนะลูก จะไม่ได้เห็นส้มซ่าอีกแล้วนะจะไม่ได้ยินเสียงส้มซ่าอีกแล้วนะลูก ส้มซ่าต้องเดินทางไกล ส้มซ่าจะไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ หอมอีกลูกหอมส้มซ่าอีกแล้ว หอม หอมไหมลูก ไปนะไปแล้วนะคะแตงกวา เขาบอกลากันแล้วนะคะ นอนเฝ้า มีพบแล้วก็มีจาก นอนเฝ้ากัน เดี๋ยวนี้ทำพิธีให้กับส้มซ่า ให้หลวงพ่อมาทำพิธีให้กับส้มซ่านะคะ แล้วก็นอนเฝ้าเหรอลูก นอนเฝ้าส้มซ่า ส้มซ่าไปดีแล้ว หลับสบายแล้ว ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วลูก ขอบคุณพ่อแม่นะคะที่เมตตาส้มซ่า ให้ความรักความเมตตาส้มซ่า เป็นครั้งสุดท้าย ส่วนน้องหมาบิ๊กนะคะก็เสียเหมือนกันนะคะน้องก็จากไปเหมือนกัน เมื่อคืนนี้นะคะ น้องหมาบิ๊กเขาเลือดจางมากนะคะเขาไม่ไหว ตอนแรกแม่เกียงกำลังจะเอาหมาของแม่เกียงไปอีกตัวนึงไปให้เลือดตัวที่ให้ไปเมื่อวานนี่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะแต่เลือดมันไม่แมทชิ่งกันไม่แมทกัน แล้วเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาตัวใหม่ไปนะคะเพื่อให้เลือดกับหมาน้องบิ๊กที่ผ่ามดลูกอักเสบนะคะ น้องรอไม่ไหว รอไม่ไหวจริงๆน้องก็เลยต้องจากพวกเราไปเหมือนกันค่ะ เท่ากับว่าก็จะมีส้มซ่า มีน้องตะวันแล้วก็มีหมาน้องบิ๊กนะคะจากไปนะคะ น้องๆไม่ต้องทุกข์ทรมานแล้วไม่ต้องมาเป็นสรรพสัตว์แล้ว อย่างน้อยหมาน้องบิ๊กเขาก็ได้รับการรักษานะคะหมาบิ๊กเขาก็ได้รับการรักษาเหมือนกัน ไม่ได้ปล่อยให้เขา นอนไปเฉยๆนะคะ น้องเป็นเยอะน้องเลือดจางมาก เลือดน้องเหลือแค่12เองนะคะหมาบิ๊ก ทีนี้เลือดในโรงพยาบาลไม่มีก็ต้องหาเลือดใหม่นะคะ หาเลือดใหม่แล้วก็ได้ ยังไม่ได้เลยนะคะแม่เกียงก็เอาหมาของบ้านแม่เกียงนี่แหละไป ทยอยไปให้เลือดเขานะคะ ก็ยังไม่ได้ สุดท้ายน้องก็รอไม่ไหว น้องก็จากไปนะคะ น้องบิ๊ก เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันที่น้องๆได้จากพวกเราไป ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ในเมื่อเกิดแล้วก็ต้องทำใจอย่างเดียวเนาะอย่างอื่นไม่ได้นะคะต้องทำใจอย่างเดียว แม่เกียงก็จะพยายามไม่เศร้ามากนะคะขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแม่เกียงเห็นแม่เกียงเศร้านะคะจะพยายามไม่เศร้ามาก ส่วนคุณตาก็ยังอยู่ในห้อง ICU นะคะ ปีนทำอะไรกันลูกปีนทำอะไรกันเฮ้อไผ่ทอง ไผ่ทองเก่งมากเลยลูกจะไปทำไมลูกลงมาลงมา ไผ่ทองลูกลงมาเร็ว ลงมา ไผ่ทองเอ้ย ไผ่ทองลงมาลูก เออพี่คิวซังแม่แก้วตาจะทำน้องพี่คิวซังพาไผ่ทองปีนทำไมลูกหื ลงมาลูกลงมาลงมาลงมา ลงมา ลงได้ไหมมาไม่เอาลงมาลูกมาโอ้ยมีแต่ขึ้นไปเรื่อยเลย มีแต่โอ้ลงมาลงมาลงมา แต่จะขึ้นไปเรื่อยเลย ลงไม่ถูกนะคะขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ เมื่อคืนส้มซ่าก็นอนกับแม่กับวิเศษทั้งคืนเลยส้มซ่าเมื่อคืนนี้ นอนด้วยกันทั้งคืนเลยนะคะ น้องตัวสะอาด ส้มซ่าคนเก่งของเรา หมดเวลาแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยว พระอาจารย์มาทำพิธีนะคะ
นามัตุรัตนัตยัสสะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสุโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสุโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสุโมสุโข สัพเพสัตตามลันติจะมลิงสุจะมลิสเลตาเทวหังมลิสามินัตถิเมเอทสังสะโย นะสมซาได้มี FC ใจดี เขาได้ส่งบุญหนูนะลูกนะทำบุญกับหลวงพ่อ ก็ขอให้หนูไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะไป เอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้พระจุฬามณีบนชั้นดาวดึงส์นะลูก เพราะว่าตามจริงตามคำสอนของพระตถาคตพระพุทธเจ้าแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายต่างเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้หาเบื้องต้นไม่ได้เบื้องปลายไม่ได้ เพราะฉะนั้น บุคคลที่เขากำลังใช้กรรมมาเกิดเป็นเดรัจฉานก็ดีเป็นสัตว์ต่างๆก็ดีที่ก็เป็นภพภูมิหนึ่งของอบายภูมิเพราะฉะนั้นบุคคลที่จะมาเกิดก็มีทั้งเหล่าเทวดาเหล่ามนุษย์หรืออะไรก็ตามเขามาใช้กรรม ใช้บุญหมดแล้วบัดนี้ก็ขอให้ลูกส้มซาจงไปเกิดบนสวรรค์นะชั้นดาวดึงส์ไปกราบไหว้จุฬามณีนะลูกนะไปเสวย บุญอยู่ที่นั่นสาธุ
สาธุเจ้าค่ะสาธุ
เดี๋ยวครับ
เอาแผ่นนี้ห่อน้องนะคะ ยังไงก็ไม่ได้ขุดดูอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อให้น้องได้นอนสบายนะคะ แล้วหลวงพ่อเอา ดอกไม้ให้กับส้มซ่านะคะ
นมัตถุรัตนัตยัสสะพุทธบูชา มหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควโหติโลกนาทังรัตนัตยังอภิปูชยามะ อาสมซา เอาดอกไม้ธูปเทียนนะลูกนะ ไปกราบ จุฬามณีพระเขี้ยวแก้วพระพุทธเจ้าอยู่ชั้นดาวดึงส์นะลูกนะ เกิดเป็นเทวดานะลูกนะ เราใช้ กรรมเก่าหมดแล้วอ่ะเรียบร้อยลูก สบายใจได้แล้วทีนี้ ล้างออกก่อน ไม่เป็นไรเนี่ย
ส้มซ่าอยู่ตรงนี้นะลูก อยู่กับน้องตะวันนะ ส้มซ่านะ อยู่ข้างๆน้องตะวันนะลูก อยู่ตรงนี้นะคะ ร่มเย็นนะลูกนะ หลับให้สบาย ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วครับลูก เทวดาน้อยของแม่